อยู่ใต้โซฟาด้วย หมดแล้วพังหมดแล้วโต๊ะ พังหมด อยู่ใต้โซฟาด้วยลูก ของลงของเล่นไปหมดแล้ว เอาเอาไปหมดแล้ว เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ ของเขาแรงจริงๆ เอาเอาเอา ไอ้ มันเกะกะ เตะมันหลบไป มันจะมาดูดเท้าคน มันจะมาชนเท้าคนนี่ เอาเอามันตามมาอีกแล้ว เอาเอา เอาตกบันไดซะเนาะ